ไปย่าง ขึ้นได้บ่
มันร่มเย็นดีอยู่ดิ
ร่มเย็นก็เอาร่มคือเก่าย้านแหละ <laughs> มาชมสวนดอกไม้สวนดอกไม้คุณแบงค์ คุณแบงค์เด้เนาะแม่นบ่ สวนดอกไม้คุณแบงค์แม่นบ่
แบงค์เบญจมาศ
แบงค์เบญจมาศ งามพี่น้องงามงาม มานำกันสี่ห้าหกห้าคน ลูกสาวพามา ค่าเข้าคนละ80 บาท เข้ามาชมคนละ80 บาท เพิ่นมีร่มให้ฟรีคนก็มาหลายพี่น้อง
ค่ะ ค่าเข้า80 บาทแม่นบ่
แม่นค่าเข้าคนละ80 บาท
ค่าเข้ามาชม80 บาทพี่น้อง มีทานตะวันกำลังจะออกดอก
เข้ามาชมคนละ 80 บาทมากับคนมักเลาะ
กำลังจะออกดอกนะคะทานตะวัน ถ้ารออีกจักหน่อยนี่ช่วงทานตะวันออกดอกนี่ก็สิงามกว่านี้นะพี่น้อง
เด็ก เด็กคนละ40 บาท ผู้ใหญ่คนละ80 บาท เข้ามาชม
ทานตะวัน ทานตะวันยังไม่บาน ดอกไม้มันออกเป็นสีส้มๆเนาะ
อืม แม่นนี่งามงามนี่ด
อา อันนี้เป็นของจริงเด้อพี่น้องของสดๆเลยนี่
อกหงอนไก่ <chuckles>
แดงจ๊ายวายเลย
งามเนาะ
งามๆ
เออ
สีแดงบักคักเลย
พู้นน่ะ สวนใหญ่พร้อม สวนใหญ่ด้วยพี่น้องโอ๊ยเป็นตามาชม แต่หากมา อั่น มาสวยโพด
เอา มาที่ถ่ายรูปแหมย่างไวๆไปเลย
รูปอิหยัง
<chuckles>
แล้วมายิงตรงนี้แหม เขาอุตส่าห์ย่างมานี่
<chuckles>
นี่
มาสวยโพดมันเลยแดดร้อน มันต้องมาแต่เช้า
แดดร้อนโพดเหลี่ยมตาพี่น้อง
อืม แม่นต้องมาแต่เช้า มันค่อยสิงามกว่านี้ แต่มาสวย
นี่
อันนั้นแม่ยายบัว
ก็งามอยู่เดะนี่
อันนั้นแม่บัว Channel นะคะ แม่บัว Channel
แม่บัวขาวจูนพูนเลยค่ะ
มาด้วยกันค่ะ มา อันนี้ดอกไม้สีแดงจ้ายวาย
<chuckles> อ๋อ นี่
ปัญหาทาง
แปลงนี้มีแต่แดงอย่างเดียว
แม่นดอกหงอนไก่แม่นบ่
แม่นหงอนไก่
หงอนไก่แดงคนก็มาหลายเดะพี่น้อง
เนี่ยทางนี้โอ้ทานตะวันทางนี้บานเต็มเลยแล้ว
มัน อันนั้นเพิ่นหัวแต่ปลูกแม่นบ่หั้นน่ะ ดอก อั่น ทานตะวันเพิ่นได้ตัดไปแล้ว
โอ้มีซุ้มอันนี้ไหม อ้าวแค่นี้นะคะ
บ่รู้ว่าชื่อดอกอิหยังบุนี่
แค่นี้นะคะ จักนาทีแล้วนี่ ฮะ4 วินาที
เอา9 นาทีเฮ้ยลงได้บ่ล่ะข่อยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งบันไดข้อยสิลง
ระวังเวลาถ่ายมันนะมันนั่น
ต้องลงได้ ลงได้
พูนทานตะวันป่าหนึ่ง
ลงได้นั่น ลงได้
อ้าวมีนกด้วยพุ่นน่ะอู้นกมันมาหยัง
<chuckles> ใช่
พูน
อุ้ยนกพิราบฝูงนกพิราบ
จะสไลด์นะ
โอ้มันแดดร้อนแล้ว เพราะว่าช่วงนั้นคนมามันจะไอ้งามกว่านี้เนาะนี่มันแดดร้อนแล้วนี่
ตอนนี้ฉันอยู่บนหัวละ
โอ
มันต้องมาแต่เด้อ
้ยพี่น้องมาฝูงนก ฝูงนกก็มาเที่ยวคือกัน นกพิราบ
ได้ปะ
ได้
แอคชั่นสาวสวย action เพิ่น <laughs> มีมือกล้องมาพร้อม <laughs> โอ้ยแดดร้อนพี่น้องมาก็มายามแดด
ต้นปาล์มต้นปาล์มท่ายฉันเนี่ย
เดี๋ยวสิคืออยู่ของน้ำเดี๋ยว
เนี่ย
เดี๋ยวสิคืออยู่ของน้ำเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวเขาบ่ให้ขามาเด้
ไม่
ห้ามกระโดดข้ามห้ามเด็ด ห้ามกระโดดข้ามห้ามเด็ด
ถ่ายฉันเนี่ย
ฝ่าฝืนเด็ดไม่ได้
เออ
เพิ่นให้จับได้ซื่อเพิ่นบ่ให้เด็ด ฝ่าฝืนปรับ2,000 บาทเพิ่นว่า จะพาให้ชม
เจ็บ
โอ้มาเบิ่งหม้องนี้เพิ่นกำลังปลูกพี่น้องมาโซนนี้ดอกสีม่วง ดอกสีม่วงม่วง มาหม้องนี้เย็นกว่า ดอกดาวเรืองกำลังบานอันนี้แก่แล้ว อ้าวมันดอกอิหยังสีม่วงๆนี่คืองามแท้
ทำไร
ต้นปาล์มว่าสวยไหมนี่ดอกสีม่วงๆคือดอกอะไรเนี่ย
ดอกทานตะวัน มันสวยมากเลยดอกทานตะวันเนี่ย
อืม
ตอนนี้มันหุบใช่ไหมแม่
ดอกมันแก่แล้วลูกมันเป็นเม็ดแล้วตัวน่ะ
ตอนเช้ามันหุบใช่ไหม
ครับ
แต่ตอนแบบค่ำๆแบบสักประมาณ5 โมง 4 โมงบอกเลย ฟูขึ้นแน่นอน
ครับ บ่เห็นบ่หม้องปล่อยน้ำเพิ่นโอ้แม่นดอกอิหยังโซนนั่นดอกอิหยัง เนาะ
อันนี้มันท่วมตกเปซิแล้ว
เออมาสวยโพด
แต่เจ็ดมาหาจัก8 โมงนี่พอดีเลย
ผู้ใดสิตื่นแต่8 โมงปานนั้น
เอ้าตื่นแล้วเนาะ
<chuckles>
ยายบัวไปนี่
ฮะไส
นี่
เป็นบ้าน
นี่นะ
ท่านตะวันจนห่วมหนาไปแล้วเนาะจนมันบ้านหลับ
อืม
ข้อตกระบอท่านตะวัน
แม่น
คอตก
ตอนนี้ยามมื้อเช้านี่เอ้ย
เออ ไป
อ้อ ก็ต้องใช้ AI แล้วบัดนี้ อยู่สวนดอกไม้แล้ว
<laughs>
ยายบัวหันหน้ามา
เอ้า
<laughs> บ่ต้องบ่ได้ใส่เอ้าถ่าย
ทานตะวันมันกำลังเป็นดอก กำลังเป็นดอกกำลังแต่ว่าบ่ทันได้บาน เออคันบานแล้วก็สิงาม ต้นปาล์มปลาไปนั่งย่อนๆอยู่
สง่างามไหมดอกอิหยังนี่
เอาห่มออกเด้อ เอานั่งย่อนๆลง มันอันนั้นเลย เฒ่าแล้วมัน เฒ่าคือกันกับผู้ชาย
เอ้าฉันคือหน้าหวาน
เอาดอกหลายทั้งนี้
เบิ่งสองคนนี่พี่น้อง
ฉันคือหน้าหวานแต่หั้นนี่คือเป็นจั่งซั้น
เจ้าของสวนเพิ่น เจ้าของสวนเพิ่นมาอัน ดอกอิหยังก็บ่รู้งามงามเนาะ
ดอกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ดอกงามงาม
เขาไม่เขียนป้ายไว้ให้เราดู
ถามเจ้าของเพิ่นว่าดอกอิหยังพู้นเจ้าของเพิ่นอยู่พู้น
คนทำสวน
อันนี้ก็เป็นซุ้มงามงาม
ของเพิ่น
แต่กี้มันสิดอกทานตะวันหลายกว่านี้ทานตะวันมันแก่เบิดแล้ว
ขอบคุณมากๆค่ะ
ยังมีดอกหนึ่งที่ยังไม่เหี่ยวแม่
สวัสดีแล้วก็ขอบคุณนะ
อืม ยังไม่เหี่ยว
อยู่จังหวัดอุดรจ้ะจังหวัดอุดรเด้อหาผู้ใดเพิ่นสงสัยว่าโอ้ไปเที่ยวไสก็บ่บอก
สวนแบงค์เบญจมาศ
สวนแบงค์เบญจมาศ สวนแบงค์ที่อุดรนะคะ งามจ้างาม ขอ ขอบคุณนะคะ คนที่เข้ามารับชมขอบคุณมากๆจ้ะ
ไม่มีที่นั่งพักนะแม่
คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมใครเข้ามาขอให้เฮงๆปังๆ มาเที่ยวมาชมได้ค่ะ สวนแบงค์เบญจมาศ เข้ามาตรงเส้นเขื่อนห้วยหลวงเลยค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเห็นพอดีเลยจ้ะ